ผ้าไหมมัดหมี่ เนื้อหนาทีเดียวครับทอแน่นทีเดียว ดูสิครับ เห็นยังไงออกสีอย่างนั้นเลยนะครับแต่พื้นพื้นบนเนี่ยออกเป็นสีน้ำตาลไหม้เข้ม พื้นล่าง นี่ก็เป็นพื้นน้ำตาลแล้วก็ยกเชิง เป็นลายตะขอหัวม้วน <coughs> หมายเลข เจ สาม เจ สาม ห้าร้อย ราคา สามพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ มีแค่ผืนเดียวสนใจก็ติดต่อ ต้องรีบหน่อยเพราะว่ามันมีแค่ผืนเดียว ดูลายสิครับถูกอกถูกใจกันไหมถูกตาต้องใจไหมครับ สวยทีเดียว <coughs> สวยไหมครับ หน้าหลังเหมือนกันแต่ไม่มีหน้านาง <coughs> ไม่มีหน้านางก็ เป็นผ้าที่เป็นลายที่ประยุกต์ขึ้นมาใหม่ กลายเป็น ตะขอหัวม้วน นะครับที่เรียกว่าตะเกาะตะเกาแทรกแทรกแทรกตัวดอกตัวขีดอะไรเข้าไปนะแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่สีเข้าไปเนี่ยครับตัวนี้พวกนี้ใส่สีเข้าไปเมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีสีจะเป็นสี ทึมๆนะครับผ้าทางทางอีสานจะเป็นสีทึมๆตอนหลังนี่พอเข้าสู่ตลาดมันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างก็เกิดความสวยงามขึ้นไปอีกในในลักษณะหนึ่ง สวยไหมครับ สาวๆก็ใส่ได้ คนแก่จะว่าคนแก่คนสูงวัยอย่างลุงชัยก็ใส่ได้ ราคาก็ไม่แพงครับแค่ สามพันสามร้อย เอง ไหมเนื้อแน่น มีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักไหมมีน้ำหนัก เวลา เลือกผ้าเข้าร้านก็พยายามพิถีพิถันที่สุดจึงใช้คำว่าคัดเกรดคัดคุณภาพครับ แม่ค้าเขาไม่ค่อยอยากมาส่งผมหรอกครับเพราะว่าผมเลือกผ้าเยอะ เรื่องเยอะเวลาเลือกผ้าจะซื้อเข้ามานะครับ ก็ คิดว่าถ้ายังสายตายังดีพอมือยังคำแล้วรู้ว่ามันสะดุดอะไร น่าจะ ไม่มีปัญหาก็คัดเลือกผ้าให้ในเกรดที่ คัดเกรดคัดคุณภาพพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ